สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรฉลูพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึง สิบเก้า กรกฎาคม หกหก ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวปีฉลูก็คือเรื่องของตัวตนและจิตใจของชาวโคนะครับ ชาวงัวมีพลังปัญญาที่ดีมากๆนะครับ พลังปัญญาเหล่านี้ของชาวโคเนี่ยจะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ ชาวโคนั่นเองนะครับ ความก้าวหน้าในอาชีพการงานต่างๆนะครับ ล้วนมาจากการที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ อีกทั้งคุณเนี่ยชอบที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวตนของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าชาติกำเนิดของคุณเนี่ยจะต่ำต้อยเพียงใดก็ตาม แม้เป็นแค่เด็กวัด หรือคำพูดของคุณนะครับ เป็นคนธรรมดาสามัญหรือลำบากกว่านั้น ก็มีโอกาสลุ้นจะได้ดีได้เช่นกันนะครับเพราะอะไร เพราะว่าผู้ใหญ่เอ็นดู และส่งเสริมเป็นตัวจักรสำคัญนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณอย่าท้อนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปนะครับ ก็คือมุมของการเงิน เงินเงินทองทองของชาวฉลูนะนะครับ มีรายจ่ายเยอะมาก เงินออกเกินทำให้กระเป๋าของคุณเนี่ยแฟบได้โดยง่ายนะครับ แป๊บๆเนี่ยก็ออกอีกแล้วนะครับทำให้ เงินเหมือนร้อนมือของคุณนะครับ มีเท่าไหร่ก็ออกไปหมดที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะว่าญาติของคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ย นำไปใช้เพื่อการเรียนของลูกๆหลานๆคุณเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ ทั้งค่าเรียนพิเศษ ค่าเดินทางจิปาถะนะครับ ค่าอาหารการกิน ค่าขนม ส่วนเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยเงินเครดิตเหล่านี้ก็มักต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อน คุณต้องช่วยคนอื่นไปก่อน ช่วยคนรอบข้างไปก่อน ให้คนในครอบครัวเนี่ย แล้วรอบต่อไปเนี่ยของบัญชีเนี่ยคนในครอบครัวของคุณเนี่ยคนที่คุณเคยช่วยเนี่ยก็จะเอามาคืนให้หมุนไปหมุนมาประมาณนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อ เป็นเช่นนี้นะครับในช่วงเวลานี้คุณก็ต้อง มีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายเงินเป็นอย่างดีนะครับ ต้องเป็นการประคองการเงิน ไว้ให้ดีเป็นพิเศษอีกด้วย ในมุมการงานของชาวฉลู ชาวโคเนี่ยมีลุ้นที่จะทำสำเร็จในเรื่องของการงานใหม่ๆนะครับ อุปสรรคที่คุณพบเจอเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ย แม้จะเป็นเรื่องยากก็จริงนะครับ แต่คุณก็จะเอาชนะมาได้และจะประสบความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะงานเป็นตัวกลางในหน้า ของใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงทีเดียวนะครับ รวมถึงงานที่ใช้คำพูด การเขียนบรรยาย การอ่านต่างๆเนี่ย จะรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ ในมุมถัดไปนะครับก็คือเรื่องของมุมความรัก มุมหัวใจของชาวฉลู ในช่วงนี้ถือว่าอยู่เกณฑ์ไม่ค่อยจะสดใสนัก ไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า ความเอาใจใส่ต่างๆของคุณเนี่ย ไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการทำงาน เป็นสาระสำคัญนะครับ จึงทำให้ เอาเวลาในการใส่ใจเรื่องของความรักเนี่ยเป็นรองนะครับ และให้เวลาน้อยลงไปมานั่นเองนะครับ ขาดการ take care ดูในรายละเอียด ความรักความห่วงใยอาจจะให้น้อยไปหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่าให้ชดเชยในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นการชดเชยนะครับ วิมานล่างของพวกคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคและใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ได้อยู่อาศัยแบบสบายๆ แต่ทว่าบรรยากาศ แห่งความรักเนี่ยมันจะดูหดหู่นะครับ มันดูเหมือนจะว้าเหว มันเหมือนจืดชืดนะครับ รอบข้างเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยมักจะมีการกลั่นแกล้ง ทำให้คุณเกิดอาการวิตกกังวลในความรัก ในชีวิตรักมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นทางที่ดีนะครับ คุณ ควรจะต้องวางเฉยอุเบกขาเนี่ยไปวางบ่อยๆนะครับ จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ความรักเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือความรักที่เห็นแก่ตัวมากเกินไปนะครับ เห็นแก่ได้ จนเกินพอดีนะครับ และหากบรรยากาศความรักเนี่ยกำลังจะ ดีขึ้นมาเยอะเนี่ย ก็จะเริ่มมีพวกนางอิจฉานางอิจฉานะครับ มาแกล้งคุณนะครับ มาอิจฉาคุณนะครับทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันดีน้อยจนเกินไปอย่างที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นรักดีหน่อยก็ไม่ได้นะครับ มีคนอิจฉา มีคนคอยกระแนะกระแหนอยู่ตลอดนะครับ ฉะนั้นความรักของคุณของพวกคุณก็ต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจนะครับ หากรักกันแล้วเนี่ยก็จงเชื่อมั่น ในความ มั่นคง ในความแน่นแฟ้นในความห่วงใยสายใยแห่งความห่วงใยของคุณทั้งสองเนี่ย ยังปึกอยู่นะครับ ฉะนั้นจงหนักแน่นเข้าไว้นะครับ และความรักทุกอย่างก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยหัวใจที่มั่นคงของพวกคุณนั่นเอง แต่ความรักของพวกคุณนะครับ ในเรื่องของข้อดีของชาวฉลูก็มีเช่นกันนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ข้อดีของชาวฉลูในช่วงนี้ก็คือพวกคุณเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวรอบข้างได้เก่งมากๆนะครับ ปรับความคิด ทัศนคติต่างๆเนี่ยกับสิ่งแวดล้อม ได้ดีนะครับทำได้ดีนะครับ ฉะนั้นหากจะให้ดีกว่านี้นะครับ ควรจะรับแต่เรื่องราว สิ่งแวดล้อมที่เป็นบวกนะครับ สร้างความจรรโลงใจ ให้กับหัวสมองคุณ สร้างความสดใส นะครับสร้างสวรรค์ต่อชีวิตรักของคุณนะครับจะทำให้ความรักของคุณเนี่ย ดีขึ้นกว่าปกติอีกด้วยนะครับ และระวังข่าวที่คุณได้รับมานะครับ จะเป็นข่าวที่ ดูใส่ไข่ ทำให้มันดูแย่ลงกว่าที่คุณจะเป็นนะครับและเป็นการทำลายความรักของพวกคุณนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าจะให้ความรักดีแล้วก็ต้องคิดบวกเยอะอย่าเปิดเผยความรักให้ใครรับรู้มากนักเดี๋ยวพวกอิจฉา ตาร้อนขึ้นมาจะพาการมารุมสกรรมพวกคุณและใส่ร้ายป้ายสีต่างๆทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ย ย่ำแย่กว่าที่คุณจะเป็นนั่นเอง บทสรุปของชาวปีนักษัตรฉลูในช่วงเวลานี้ ก็คือ โคผู้มีสง่าราศีที่สูงนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแล อาชีพรับราชการงานอาสาเจ้านายทำไร่ทำนาทำสวนหรือค้าขาย ก็แล้วแต่เนี่ยจะมีความรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จที่น่าพอใจทีเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรฉลูพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึง สิบเก้า กรกฎาคม หกหก หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ